เขาก็กินเปล่า
ไส้กรอกแดงไส้กรอกหน้าโรงเรียน
ก็ไม่จิ้ม
โอ้ชีวิตอะ
ๆอืมเขาไม่กิน
ชีวิต
เศร้าไปเหรอ
โอ
โอ้
เศร้าไปเหรอแต่ว่าเขาทำออกมาเพื่อให้มันกินได้อยู่แล้วป้ามันก็ต้องไม่ต้องจิ้มหรอกมั้ง
ขอซอสไหมเวลาไปร้านไก่ทอดอย่างเงี้ย
อืมไม่จิ้ม
โอ้เศร้าอ่ะ
จริงเหรอส้มตำผมก็กินไม่เป็นครับ
โอ้โหเครียดเลย
น็อตน็อตมีคือต้องไปเรียนแบบ free running อะไรนู่นนี่เพิ่มเรื่องนี้ต้องมีเรียนอะไรเพิ่มไหม
เรื่องนี้เรียนทำอาหาร
อุ้ย
ใช่เราก็เพราะว่ากันในเรื่องกันต้อง
เป็นเชฟเป็นกุ๊ก
เรียนเป็นเออเป็นกุ๊กไปแบบว่าเรียนทำอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับก็มีเรียนไปเวิร์กช็อปทำอาหารหนึ่งวันเรียนการหั่นนู่นนี่นั่น
เออเออเออ
เหรอ
เรียนเมนูที่เราต้องทำจริงๆในเรื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เหรอ
ซึ่งในเมนูในเรื่องเราต้องทำอะไรมั้งอ่ะ
ก็จะมีเอ่อต้มข่าไก่
ต้มข่าไก่
เออ
ขอตับนั้นเลยขอตับนั้นเลย
แล้วก็มี
ขอตับนั้นเลย
จำไม่ได้
จำไม่ได้
ต้มข่าไก่ไข่พะโล้
แล้วก็มีแบบว่าพวกส่วนมากจะเป็นอาหารไทยทั้งหมดเพราะเขา
อ่า
เออ
อยากให้คนที่ดูเรื่องนี้แล้วก็แบบว่ารู้สึกว่า
บอกเป็นซอฟต์พาว
ได้คุณได้ความรู้เกี่ยวกับ
ใช
เวอร์
่
อ๋อแสดงว่าเขา
อาหารไทยด้วย
อาหารไทยด้วย
ก็ต้องแบบ insert ตอนที่ทำแบบอย่าง
ทุกอย่าง
อ่า
จริงจังเลยใช่ป่ะเออ
ใช่เวลาถ่ายวันวันไหนที่มีซีนทำอาหารก็จะนานหน่อยเพราะว่าเขาต้อง
นาน
เออ
มา
มาก
อืม
insert การหั่น
เออ
อ่า
insert อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
เพราะไอ้พวกนี้แหละบางคนดูมันก็จะรู้สึกว่าเออมันมี
เออ
โอ้ย
แบบ detail
ซอฟต์พาวเวอร์ไง
ใช
เออ่
เออ
ซีรีส์อาหารที่ถ่ายดีๆอ่ะคือมันมีมันมีผลมากจริงๆนะแบบ
เออ ใช่
ผลมาก
เออ
เธอนี่ฉันกินทงคัตสึมาสามสี่วันแล้วว่าดูมูวิ่ง
เพราะว่าดู
ดูมูวิ่งแม่ทำทงคัตสึให้ลูกชายกูกินตามทุกวันเพราะมันดูแบบน่ากินมาก
เออ
ส่วนฉันดูมาสเตอร์เชฟตอนที่เขามีมันกุ้งอ่ะกูก็สั่งมาคลุกข้าวกินวันนั้นเลยอ่ะเออปากมันคือ
เลย
เออ
ปากมันมันกรอบเลย
ตอนอีฮังเกอร์ก็กินผัดซีอิ๊ว
เออ
เรียกแล้วอยากผัดได้ด้วยอีแต่
เออเอาเพราะฉะนั้นถ้าเกิดอันนี้มันทำทำออกมาได้แบบว่าหมดจดอย่างเงี้ยมันมันก็แบบส่งผลดีในภาพรวมไง
อืม สด
ตอนนี้แบบส่งผลในกองด้วยนะครับ
อ่า
ทำไมทำไมจ๊ะ
ก็คือ เราอะชอบทำต้มข่าไก่เมนูต้มข่าไก่
อืมอืมอืม
อืม
พักเบรกกองก็เป็นต้มข่า
อืม
ข่าไก่
ไก่จริงงงมาก
งงมากแล้วกูแบบต้มข่าไก่มาบ่อยมากกองเนี้ย
เออเพิ่งชิมชิมมันถ่ายถ่ายอยู่วันนี้เบรกกินข้าวมีอะไรครับต้มข่าไก่
เชื่อมโยงเหรอเออ ขาไก่
อีกแล้วเหรอ
เออไม่แบบมาบ่อยมากจริงๆแต่ว่าต้มข่าไก่ถ้าทำดีๆอะผมรู้สึกว่ามันก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ดีได้เลยนะ
เออ
อร่อย
ฝรั่งชอบ
อร่อย
ฝรั่งชอบกินไข่
กินเออฝรั่งชอบกิน
ได้
ต้มข่าไก่มาก
ต้มข่าไก่อื ม
เหมือนฝรั่งมันฮิตๆก็คือต้มข่าไก่เนาะแล้วก็
ครับ
อืม
ผัดซีอิ๊วป้าที่ไทยทาวน์
ในเชิงผัดไทย
อ่าผัดไทยนี่แสดงว่าตอนนี้คือทำอาทำอาหารไทยได้แบบหลายเมนูแล้ว
เออ
ก็พอทำได้แต่ว่าวันวันที่เราไปถ่ายจริงๆเขาก็จะมีเชฟที่แบบว่าคอยมาช่วยอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็เอาเชฟจริงๆมาเลยอะไร
อ๋อทำอ่า
ใช่
เงี้ยมาสอน
อืม
แล้วเราก็ insert มือเรา
มาดู
อืม
อะไรอย่างงี้ถูกปะ
ไทยก็ทำเราก็ทางทำหั่นอะไรเงี้ยจับมีดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย
อืม
คิดจะทำขายเป็นอาชีพอีกไหมเหมือนข้าวคลุกกะปิอีกไหม
ครับ ไม่หิวแล้ว
ไม่หิวแล้ว ตอนนั้นหิวอะหิวปะหิวไหมอะ
หิวไหมอ่ะ ชื่อไอจีว่าหิวไหมอ่ะ
หิวไหมอะกูสั่งวันนี้ได้กินพรุ่งนี้ตอนแบบเกือบดึกแล้วว่ากว่าจะมาถึงมึงกว่าจะทำแต่ละกล่องเออกว่าจะทำแต่ละกล่องแบบโอ้กว่าจะใส่นู่นนี่มึง
หนักกว่าหมูยายน้อยอีกเหรอ
เออไม่หิวแล้ว
กูแดกเป็นกูเป็นกรดไหลย้อนเพราะเนี้ยแหละหิวมาก
ก็เขาถามแล้วไงว่าหิวไหมอ่ะ
ก็ยังโชคดีไม่ต้องไปช่วยเขาทำนะ
ก็ร้านไอจีก็บอกว่าหิวไหมถ้ามึงหิวไม่ต้องสั่ง มึงรอตอนมึงไม่หิวค่อยสั่ง
อยู่ไหมอ่ะ
เออ
เออแล้วเธอต้องทำไหม
ครับออฟก็ออฟก็ให้เขาสอนอีกทีหนึ่งครับในในเรื่องเราก็ต้องเป็นคนที่ทำไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
ในเรื่อง
อืม
ก็แล้วก็ให้เขาสอนแล้วก็ส่วนเอ่อตัวออฟเองอ่ะที่ชื่อเทนก็เป็นนักศึกษาแพทย์ครับก็
อืม
ก็ต้องแบบดูดูดูซีรีส์จากที่เขาพวก
อืม
Good Doctor พวกอะไรเงี้ย
อ่า
ดูแล้วก็เรียนรู้เอาจากตรง
เออ
อ่
นั้นครับ
เธอต้องไม่หัดผ่ากบอะไรอย่างเงี้ยเอง
า
ยังไม่ถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่าเราเรียนแค่เป็นนักศึกษาเรายังไม่ต้องแบบเป็นอะไรเยอะ
เออ
อ่า
ขนาดนั้น ก็แค่แบบใช้
อืม
ไอเนี้ยที่ตรวจ
ให้ใจมันชำนาญมือถูก
เออให้มันเป็น
ใช่ใช่ใช่
ป่ะ
เออ
ใช่มีการสอนซี
ก็ต้องทำให้ถูกถูกป่ะ
พีอาร์ใช่ มีการสอน ซี พี อาร์ มีการล้างมือที่ถูกต้องของหมอ
อ่า
เออ ก็ต้องแบบอย่างเงี้ย
เออ
แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็ต้องเหมือนแบบ
เอาหลังเอาหลังเออ
ฟอกฟอก ฟอกฟอกฟอกเสร็จปุ๊บก็ต้อง เขาห้ามเอามือแบบไป
ไปโดนอะไร
ไปแตะโดนอะไร
เออ
เลย
เลย
ต้องเอาเท้าเหยียบแล้วก็แบบเงี้ยแล้วแล้วก็ทำอย่างเงี้ย
อ่า
เออท่าที่ถูกต้องมันต้องเป็นอย่างเงี้ยครับเออ
เออแล้วพอมีคนบอกสาม
แล้วก็ยังไงต่อสามสี่
สามสี่
ตึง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  เป็นลีดมือเลย
กระเทยเนี่ยเห็นไหมก็เลยพยายามนึกว่าถ้าแพทย์เป็นแพทย์อย่างพวกเราเป็นกระเทยอ่ะ
ขึ้นมือ
แต่เรื่องเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องอาหารก็จริงแต่เธอแต่ไหนแต่ไรอ่ะเป็นคนกินยากอยู่ยาก
ยากมากมัน
เช่นอะไรอ่ะ
ยายคนนี้เขาไม่กินอะไรมั่ง
เขาจะไม่กินแบบพวกซอสต่างๆเขาจะกินอาหารง่ายๆอะครับแล้วก็เป็นแบบ
อือฮึ
feel อาหารจีนนะเขาชอบอะไรเงี้ย
โอ้ย love เลย
เออเหรอ
แต่ว่าไม่ไม่กินผัก
ใช่
ไม่กินเผ็ด ไม่กินซอส ไม่กินดิบ
อืม
ครับ
แล้วแดกอะไรล่ะทีนี้
ก็ กินก็
รวมถั่วเหลือง
รวมถั่วเหลืองนี่ชอบมาก ๆ เลยเออ
เออ ตู้ทอดเนี่ยเธอจิ้มน้ำแบบจิ้มอีน้ำจิ้มหวานๆไหม
ไม่จิ้ม
เขาให้กินเปล่า
ไส้กรอกแดงไส้กรอกหน้าโรงเรียน
ก็ไม่จิ้ม
โอ้ชีวิตอะ
ๆอืมเขาไม่กิน
ชีวิตนี่
เศร้าไปเหรอ
โอ
โอ
้
เศร้าไปเหรอ
้
แต่ว่าเขาทำออกมาเพื่อให้มันกินได้อยู่แล้วป้ามันก็ต้องไม่ต้องจิ้มหรอกมั้ง
ขอซอสไหมเวลาไปร้านไก่ทอดอย่างเงี้ย
อืม ไม่จิ้ม
เขาไม่กิน
โอ้เศร้าอ่ะ
จริงเหรอส้มตำผมก็กินไม่เป็นครับ
โอ้โหเครียดเลย